อุ้ยเราเจอระดับประเทศกันเต็มเลยนะเนี่ย
ของพี่กาย
อันนี้ผมจะงัดแบบร้องขอชีวิตอะ
ไปเรียนรำมาแล้ว
เอ้า สายเลิกหลุดก่อนขอบคุณวีรยุทธ์ยี่สิบดาวครับ
ม้า
ม้าพยศเจ็ดแปดน้ำ
กลับมาแล้วสวัสดีเมโมครับสวัสดีทุกคนครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เลยนะวันนี้ขอบคุณมากครับ
มือปืนหนึ่งอีกมือหนึ่งขาด
ผมมาอีกที่อาทิตย์หน้านะ
เฮ้ย
แต่ละชื่อเนาะ
โอ้โห อาทิตย์หน้านี่มาทีจัดสิบห้านาที สิบสองเนี่ยแล้วต่ออีกสาม
ทำได้ มันมันสุดสิบสองแล้วตัด แล้วก็ขึ้นใหม่ไงแล้วแล้วกายก็ต่ออีกสิบสองชั่วโมงเต็มวันที่หนึ่งก็
แล้วต่อ ว้าว
ยอด
ขึ้นต่ออีกสิบสองชั่วโมง
คิวว้าว
ใช่
ว้าว
สองเลยโอ้โหสองเนี่ย
ได้พี่วันที่สิบสองกับผมเคมะ
สิบสองวันไหน
เนี่ยวันนี้เลย
สองวันเนี้ย
เออ
เออ
ยังไงต่อเปล่ากายต่อมาเรียกกูมาไม่
เดือด
ได้
ได้มงไม่ได้มงไม่ได้นอนแล้วไหม
ได้
พี่ต้องเอามอกอัดว่ะพอกายโปรเยอะ
โอ้
โอ้
น
กายกายกาย
งัดแล้วเพื่อน ปั๊บ
โอ้โดนงัดว่ะ
มาแล้ว
อุ้ย โคตรแรงเลยพับหายไปเลย
อุ้ยโดนอะไรอ่ะ
โดนทุกอย่างอะเมื่อกี้ออลาว
ไออันเขาเรียกว่าอะไรวะ มันมาเยอะมันมาเยอะ
อ้าวมีม้าด้วยเหรอวะ
ใช่
แย่แล้ว
ยอม
ว้าว
ระวังเด้อข้างล่างข้างล่างเคลียร์ก่อนนะ
แม่งเอ้ยโยนแล้วโยนแล้วโอ้โหเรียบร้อย
เรียบร้อยโดนจับขา สองวิ่งงัด
เล็ดมันเปรี้ยวเอา
เฮ้ยเอาไปเอาเปล่า
สามวิงัด
เฮ้ยมันเห็นอุ้ยมามามา
งานไปดูแล้วทุกคน
มา พี่ไม่บอกอะไรมา
เอ้ยไปเติมได้โอ้โห
พี่มามา
ม้าคือแบบกินถูเวอร์
มามา
จะตายสองตัวเลยทุกคน
เดี๋ยวเอ้ย
ใช่
อ้าวว้าว
เอามาดิกูงัดได้กูงัดได้สองวิ
มาไม่ลงตายนะ
ไม่ทันลงด้วย
เมื่อกี้เราอยู่กันสองคนว่าเขาจะขี่หัวเราแล้วอ่ะ
มันรอโดด
เอาอีลูเมียมาทุกคนเอามามา
อ้าว
ตอนจังหวะน้อยสุด
เดินข้ามหัวผู้ใหญ่มาเดี๋ยวเดี๋ยว
มามามา
ว้าว อะไรวะเนี่ย
กิดงัดปืนได้กิด
เฮ้ย
ไม่มีอันติว่ะไม่มีอันติ
โอ้โห
โอ้ย อยู่ตีเลยอยากตีมาก
ดูยากเหลือเกิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โคตรโยนเลย
เอ้ยม้าอยู่ป่าบู
บนหนึ่งเว็บเต็มๆเลยว่ะกิด
ใส่แท็กได้เต็มที่เลยครับ
แพ้กูก็กลัวบูหาย
มันมีคนโยนข้างบนอ่ะ
เออช่วยกูฟาร์มหน่อยอยู่ตรงนี้เอ้าไม่โดนบู
มันมีคนโยน
ใครเป็นคงโยน
ใครเป็นคงโยงไม่น่าถาม เถียงช
ข้างัล่างไอ้ปืนแบบว่า
ดๆพอกันทีกับความห้าว
ทีถูกป่ะตรงเนี้ย
ไป
สวยต้องตายแล้วแหละ
เท่ว่ะกินกายเท่ว่ะเท่ว่ะ
เด้งสี่ทีอ่ะน่าจะอยู่พุ่มหน้าแล้วนะ
หน้ายีหน้ายีหน้ายีหน้า
มาแล้วจ้ากระโดด
เจเจ
เล่นเลยนะ
เกาะโอ้ไปแล้ว
ลมเขาเลี้ยงแครี่อ่ะ
อะไรวะเนี่ยมึงแรงเกินเพื่อนมึงแรงเกินเพื่อน
เจหนีไปเร็ว
มึงแรงเกินเพื่อนโอ้โห
สวยสวย
นี่
วิ่งขาดเลย
สตาร์ลิซึมเกือบลงหัวตาย
เจมาไม่ล่ะเจ
ขอบคุณนะครับที่มาช่วยกัน น้ำตาจะไหล
เห็นยีน่าปะเห็นยีน่าปะ
อุ้ยหน้าไปแล้วยีน่าไปล่างแล้ว
เฮ้ยกูไหวกูไหวไหวก็แล้ว
โอ้นายท่านแม่งขี่ม้าเทคเข่าสองเราไปนู่นแล้ว
ล่างรับสมัครคนกันป้อมหนึ่งเฮีย
เออกายรู้ป่ะจังจังหวะที่มันลอยฟ้ายิงกระสุนไม่โดนด้วยนะเว้ย
โอเคเจ๊ผมจะเสียสละชีวิตเพื่อป้อมโอเคไหม
โอ้โหคุณก็นะ
อ้าวตาย
พี่นนท์ฝากลูกเมียผมด้วย
สุดยอดกาย
เฮ้ยทำดี
เออไม่ตายวะเกือบตายนิดเดียว
ยังโคตรโยนเลยศูนย์สาม
สุดยอดไปเลย กินง่าย channel
ไอ้ปากวาลีปากวาลีตัวท่าที่สอง
เออ
เจ้าแม่กาลีแล้ว
กระนำแท้ ตายแล้ว
เย็ดเหี้ย
โยนจัดจัด
เฮ้ยเฮ้ย
กิจเหมือนคนแบบคอยตามเช็ดตามล้างอ่ะทุกคน
วะ ได้ได้ได้ใครใครมากันล่างตาย
เหมือนแบบพวกแกไปเล่นอะไรกันวะ
มึงจะทำอะไรมึงบอกกูก่อนก็ได้นะ
งัดฟิกงัดฟิก
อยู่ใกล้ๆกูยิงไม่ได้เลย อยู่ด้วย
คนตามมากูมีงัดฟิกมีงัดฟิกท่านี้ท่านี้มีแต่ทิว
ดึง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 
เนี่ยอีลูเมียเนี่ยตายชัวร์กูบอกเลยการันตี
ใช่ถ้ามันมา
ถ้ามันโผล่เมื่อไหร่มันตาย
บอกเลยเกมนี้ใครแบบอยากโผล่เยอะ
เนี่ยโผล่แล้วเนี่ย
โอ้ยติด
ๆเดี๋ยวนะ
เฮ้ยระวังอ่ะกายเอาไม่ได้
มันตายจริงๆด้วย
ระวังวอลขาดนะไปจากข้างบนเนี่ย
มันคือมึงอะ
ตายมาแล้วเยี่ยมจัด
นั่นไง
ตายจริงไอ้เหี้ยกูตาย
นี่กี่ละ หมาสุดจัด ก็ตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยโอเคโอเคมันไม่โดน
เออเจียอะไรเนี่ย
เออรำมั่วรำมั่ว
สวย
ไป
รำมั่วเอ้ย
ไอ้ไอ้
เอ้ยอย่างมั่วเอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่รอดแล้ว
แต่อันนี้เจกูร้องร้องทั้ง
พี่โคตรโยนเลยเอ้ยพอเลย
ร้องทั้งเกมเลย
ตายไปสี่แล้วเนี่ย
โอ้ยา
ตายไปสี่แล้ว
พี่
นี่ไง อันนี้เหมือนแบบ
พี่นนท์พี่นนท์ตายตาย
ที่
โอ้ตาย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 
ปืนอยู่บนปืนโล
กายหงิดเล่นฟอร์เรนเคยตายเยอะสุดเท่าไหร่นะ
สอง
เดี๋ยวตามไป
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวตามไป
อะไรวะเนี่ย เอานะ
เจ๊เจ๊เจ๊ยิงกับใครวะ
ไม่มีปืนมันลงกลับบ้านไปแล้ว
ตาย
เฮ้ยกาลีเขาของ
ติดป้อมเลยพี่
เจ้าแม่
ยิงไกลแปดร้อยเมตรเลย
ตามมาตามมาตามมาเด็กๆตามมา
มังกรลอยไกลเหมือนกันเลยไกลเหมือนกันเลย
นี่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 
อุ้ย
ได้เลยได้เลย
เราได้เราได้เราได้
เอ้ยหม้อมา
วู้ เกือบได้
เฮ้ยเรามาเคลียร์กลาง เฮ้ยมาไปนู่นขวา
โอ้
ไม่ตายหรอกไม่ห่วง
กันให้กันให้จะไม่กันดีกว่ากินมันพิ้วอยู่แล้ว
เฮ้ยตรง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 กลางแก้มือเปล่า หมามีไอ้นี่เหรอวะ
เอ้ยขอแก้มือด้วยได้ไหม
หมามันน่าจะมีพยศอย่าดีกว่า
น่าจะมีอยู่
เฮ้ยเจ๊ไอพี่นนท์พี่นนท์พี่นนท์ไวโอเลต
เฮ้ยมาตามหลังน้องมาน้องมาคือน้องคือใครวะหนูก็
ไวโอเลตตายแล้วเนี่ยพี่
เนี่ยผมกลัว
เขา
ไวโอเลตตายแล้วทุกคน
มานะ สวย ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้ยมันอันตีวางไม่ถึงตาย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 
นิดนึงพี่นิดนึง ถึงปะวะพี่
ไม่ได้ว่ะ
ทุกคนเราสวยแล้ว
โอ้ย สู้ๆนะทุกคน
เอาไป
เออ
บัต
เฮ้ยมาอันติไปแล้ว
ดีนะที่ออกมายาสี
วิกเตอร์แม่งยิ่งเล่นยิ่งสนุก พี่ลง mod เหรอลงไม่เป็นนะมีด้วยเหรอวี mod
มอสสกินฟรีเปล่า
เห็นมีอยู่มั้งแมปอะไร เฮ้ย เฮ้ยเราได้อยู่
ตายแล้วน่ะ ตายนะมึงเล่นนะมึงตายนะ
โอ้ยมีคนอยู่ซ้ายมีคนอยู่ซ้าย
เฮ้ยพี่นนท์พี่นนท์
ไปไปออกได้ออกได้
ผมมีสปินผมไปปิดได้ผมไปปิดได้แต่ว่าทำ
ไม่ผมจะเข้าผมจะเข้า
damage ได้ไหมไม่รู้นะ
มึงเข้าเลยมึงเข้าเลยไอ้กายเข้าได้นะ
ผมจะเข้าผมจะเข้าตามเตรียมนะเตรียมนะอีลูเมียโผล่มาอีกทีนึงผมไปเลยนะ
จูอุ้ย
เฮ้ยเจ๊โดนยูเมสสวย
เหี้ยยอดว่ะ
รู้จักการหินแปดกิโลเมตรเปล่าพี่นนท์
เด็ดเจ๊
ไหนตัว skill แทงมัน นั่น
ยิ่งไงกายนี่มันดึงพี่อ่ะแบบอย่างสุดอ่ะ
เออกายหงิดผมมาพุ่งได้ไกลกว่าคนอื่นสองเท่า ใครวะเนี่ย
โอ้ยเจ็บโว้ยเจ็บโว้ยเจ็บโว้ยเอ้
ป้อมกลางอีกป้อมเพื่อนๆป้อมกลางอีกป้อม
ย
เฮ้ยมาไม่ตายแล้ว
ลงมาทันวะ
ปล่อยมันไป
แยกดันดีกว่า
ปกป้องเพื่อนมันดีขึ้น
เนี่ย
ทำป้อมไม่เป็นงั้นทำไง สกิลไวโอเลตเปล่า
skin ไวโอเลต
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
เจ้าแม่
เจเจ กูจะพาสกอร์มึงขึ้นเตรียมเตรียมเตรียม
เฮีย มันตามมาได้ยังไงวะ
กิน
อืมเอาว่าปลาสองติดแต่มึงไกล
เจ้าแม่
เฮ้ยเฮ้ยพี่นนท์โดนพี่
เกิน
เจ้าแม่เรา
นนท์โดน
มึงปลาไกลจังอะ
โอ้ยลัมเบอร์ฟิกเกอร์
เอ๊ะไปแล้ว
นายทำอะไร
แม่งโคตรโยน
ไอ้เงี้ยทำได้ว่าไง เฮ้ย
โยนเกิน ไปแล้ว
ได้ตังค์จากอะไรอ่ะเมื่อกี้
มาตาย
อ๋อ สรุปตายหรือม้าตาย
หืมเอากดเด็ดตึงๆกันตึงๆหน่อยกดกด
ม้าตาย
ตึงๆเออนั่นแหละ
คือ ผมชอบเล่นของเกมนี่แหละ
รูนเจาะรอยครับผมวิกเตอร์เจาะรอยเฮ้ยเล่นได้เพื่อน
มา
มึงไหวกันป่ะมึงไหวกันป่ะ อันสองสยองขวัญ
เข้าแล้วเข้าแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วตามเลยเพื่อน
ใส่สุดใส่สุด
เต็มที่เพื่อนตามอยู่
เฮ้ยกายหงิดว่าไง
ไอ้รอกิน
นางงามเยอะว่ะ
ลูเมียแม่งโปรคูดาววะ
เนี่ยหมาเนี่ยหมาเนี่ย ไอ้
โอ้มาขึ้นมาแล้ว
อ๋อ
ขาว
โอ้โหมันจะเล่นกูเว้ยจะเล่นกูเว้ย ลงมาแล้ว
อุ้ยเจ็บเด้อโอ้ยเจ็บไปแล้วแม่
ตายตายตายหมาตาย
ไม่ค่ะ
อื้อตายซะ
เอ้ยป้อมป้อมล่างคลิปเข้าป้อมล่างคลิปเข้า
ดาบคม
กลางเล่นได้นะถ้าคลิปมาเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าให้บาลุยลุยกลางลุยเลยกลางลุยเลย
เอาไปเลย
โอ้โดนผลัก
ตายแล้ว
โอ้โดนผลัก
เออ
โดนคอมโบคอมจอย
โอ้โดนผลัก ไม่มี damage แล้วจ้ะพี่จ๋า
ทำไมไม่ซื้อก็เกิดนะ
ไวลิตแรงจัดอะ
เลทได้แล้ว
ตัวไวโอเลตไป หลายอยู่เมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยมันเดินมา นั่นน่ะหลอกล่อเลยหลอกล่อ
กลับไปรีเลือดก่อน โอ้มันโยนหนึ่งอัตรา
เฮ้ยมองไม่เห็น
ไปกันดีกว่าเจ้าแม่ เราอย่ามายืนย่อเข่ากันอยู่ตรงนี้ เสียงไงล้างแค้นมา
อือหือ
สวยจัดเลยมาแล้ว
อืมเอาของเข้ามาอยู่ตายแล้ว
ทุกเวลา
โอ้ยขอโทษ
เกิด
ว้าวโดดเกาะแล้วสามหนึ่ง สามสอง
ลำสาม
เอ๋ป่ามั่ว วิ่ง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 เหมือนแทงอะ
มานาหมดอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเจ๊มานาหมดได้ไง
ไบโอ ไม่หมายถึงไบโอ โอ้ยเจ็บ
ผมเกือบตายไปแล้วข้ามเลยเนี่ย ตายปะ
ไม่ตายว่ะ
อุ้ยนิดเดียว
เพื่อนล่ะ
ไปทุกคนลุย
เล่รับนั่นเลย มาเลยยิงเข้ามาเลย
โอ้ยได้รำหน่อยขอรำหน่อยเว้ยขอรำหน่อยเว้ยขอรำหน่อยเว้ย
เกือบตายเกือบตาย
อ้าวแกว่าจะไป
ไอ้
เลยมา
เพื่อจบ
เลยมา ตายนะ
โอ้ยสวยพี่นนท์
ออกไว้
หมาตายแล้ว
จบเลยเพื่อน
จบไปลง
เฮ้ยยังลิงเห
อ่า
โยนจัดจัด
รอหน้าเหรอครับ เองตามมาเองเหรอตายนะ
มึงแรงจังไง กูตายเลยเหรอ
กลัวแล้วเปล่าเจ๊
อืม
เฮ้ย
เขาไปเคลียร์คีปแกเฮ้ยนี่เขายิงแรงมากกายยิง
ตัวนี้ก็ได้เจ๊ตัวนี้ก็ได้
นี่แหละตรงนี้เจ๊
แกยิงแรงมาก
ตัวนี้ก็ได้
เอาเลย
กี่เม็ดกี่เม็ด
ตัวนี้ก็ได้เจ๊ เออผมผมผมงัดปืนได้ ตัวแล้ววะ ช่วยไก่ด้วยทุกคนช่วยด้วย
กายยิงชาแนลกำลัง
ตายแต่
ช่วยด้วยสวยกินสวย
ใจวิ่งมาแล้ว
จัดคารีแรงเกินคารีแรงเกินไปโอ้โหแรงเกิน
งัดสองเขย่าฝัน
เกาะแล้วเกาะเดียวโอ้ไม่มี skill มึงไม่มี skill เพื่อนโอ้ อิลูเมียฟิกเกอร์จ้า
ตายเลย
โยนจัดจะไม่เล่นฟอร์เรนอีก
ตายแล้ว
อ่าเรียบร้อยตายหมดแล้วเหรออะไร
พอกันทีกับการเล่นฟอร์เรน
สายหลุดบ่อยโอ้มันร้อนอ่ะขอบคุณห้าสิบดาวนะคะคุณเบนขอบคุณยี่สิบดาวไม่รู้ชื่ออะไร
สิ่งที่ผ่านไป
เก้าสิบเก้าดาวแล้วแต่อันดับห้า ตึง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 
สวัสดีค่ะคุณนิวสวัสดีค่ะ
โอ้โหทำ damage น้อยกว่าโรมี่กู
สวัสดีเราสิเพิ่งเห็นสวัสดีคุณอังคาราวุธค่ะ
อุ้ยเราเจอระดับประเทศกันเต็มเลยนะเนี่ย
<laughs>
เม็ด
เออเฮ้ย
เมียท็อปเซิร์ฟ
ส้มเม็ดส้ม
เฮ้ย
เม็ดม่วงเม็ดม่วง
นี่แก๊ง เม็ด
โอ้มีแต่เม็ดม่วงเม็ดส้มไปห
อะไรวะเนี่ย
<laughs>
มดเลยอ่ะเขาได้เล่นทุกทุกเม็ดที่เขาต้องการ
เม็ดส้มเม็ดม่วง โอ้โหนี่ อาเจ๊เม็ดส้มเนื้อเนี่ย
แก๊งเก็บเม็ดนี่หว่า
อุ้ยไวโอจริงๆก็เม็ดส้มนะเนี่ย
โอ้เม็ดส้มเต็มไปหมดเลยว่ะ
เม็ดส้มอ่ะ
โอ้โห
เม็ดส้มเจอนี่เข้าไปเลยเจอระดับหมู่บ้านเข้าไป
เจอฟอร์เรนโนหนึ่งเข้าไป
เจอเม็ดเขียวเจ๊แน่น่ะเม็ดเขียวเม็ดเดียวอยู่
เฮ้ยมึงใครเนี่ย